สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิมาอัปเดตกล้วยใส่กอแก้วนาโนอาหารเสริมทางใบ ตัวนี้สีกล้วยครับได้สิพิสูจน์พี่น้องเห็นเลย ว่าเขี้ยนี่สิประมาณจักโล ครับ ใส่สินค้าตัวนี้ ทุกๆ7 วัน สีกล้วยครับกล้วยตัวนี้กล้วยหอมทองเลยครับ บ่แม่นกล้วยข้าเวนิสกล้วยหอมทองครับ เดี๋ยวสิ ตัดให้พี่น้องเบิงสั่งให้พี่น้องเบิง เขี้ยนี่จักโล เดี๋ยวจักโล หวีนี่จักโล กล้วยหอมทอง หอมปทุม เนี่ยสิสั่งให้พี่น้องเบิงหวีแรกว่าใส่กอแก้วเนี่ยมันใหญ่บ่ ใหญ่ยังคำล่ำลือบ่นี่ครับพี่น้อง นี่ หอม ตัวนี้หอมปทุมนะครับ ได้สั่งให้เบิงหวีแรก นึงนะพี่น้อง เบิงกิโล หวีแรก9 โลครึ่งครับนี่หอม เอาขึ้นมาเทิง นี่หอม หอมบัดปทุมครับ นี่หวีแรก9 โลครึ่งเด้อ ยางหน่อย หวีแรก9 โลครึ่ง พอใส่ตัวนี้มันใหญ่บ่ ใหญ่ใน3 โล ปีที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหวีครับพี่น้อง ไงวะพี่น้อง เจ็ดหวีเด้อ หวีแรก9 โลครึ่ง หวีที่สอง หวีที่สอง6 โล ครับ6 โล 11 โล ครับ 11 โลกับเก้า กิโล 1 โลกับเก้าเป็น 20แหละครับพี่น้อง ไงบอ 20 9 โลครึ่ง 20 เป็น 30 โลแล้วครับ 30 ครับ 37 โลครับ เคี่ยนี่37 โล ทำลายสถิติอยู่ กล้วยหอมปทุม 37 โล ครับ นี่จะเสียพี่น้องเบิ่งหวียังไงก่อนมันใหญ่ดี ครับ ตัวนี้9 โลครึ่ง ไง จะตอบกันลูก นี่ครับ9 โล 9 โล 4ครับ หวีแรกเลยครับกล้วยหอมครับ เบิ้งเสียเบิ้งคักครับบอ นี่หยัง นี่ครับว่างชัดไทยเห็นเลยครับนี่9 โลครับนี่ครับ คือ9 โลครับกล้วยหอมทอง ครับ แต่พี่น้องที่บ่เชื่อ ว่าอยู่นี่เฮ็ดได้ไง จนบ่มีนอขายนะครับ นี่ครับ นี่ครับม้วนที่ข้างล่างนี่ครับตัดลงมาครับนี่ ตัดลงมาก็จะเป็น6 หวีโอ้6 โล 6 โล 5 โล 4 โล เยอะตัดลงมาเรื่อยๆครับรวมแล้ว37 กิโลครับ ครับ กล้วยหอมทองครับ ใส่กอแก้วสีทุกอาทิตย์ครับ สองเกลือมหัศจรรย์ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้นะครับ นี่ครับเครือเดียวเนี่ยครับ7หวีครับหวีใหญ่สุด9โลครับ หอมปทุมนะครับ ใส่สินค้าตรงนี้นะครับ กอแก้วฉีดทุกอาทิตย์ครับขอให้ระบบน้ำพอกล้วยใหญ่เลยครับ ฉีดได้ บ่ผิดครับเป็นอินทรีย์ 100% ครับ ใหญ่กว่านี้มีไหมครับนี่ครับ หอมทองนะครับบ่แม่นหอม คำวานิชนี่ครับเบิ่งจุกมันก็หูหรอกพี่น้องนี่หอมทอง มันจะเบิ่งจุกมันนี่ ถ้าคำวานิชจุกมันสิเอกแบบนึงครับ นี่หอมทองนะครับเบิ่งจุกนี่จุกหม่องนี้มัน พี่น้อง คือเคย หูเกี่ยวกับหอมทองนี่สิเบิ่งจุกสิหูครับ หอมทองจุกมันสิเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามันมีจุกอยู่สิ ถ้าข้าววันนี้จุกบ่มีครับมัน สุดปุดๆเลยครับ ครับ ใส่ทุก อาทิตย์ครับ ประหยัดต้นทุนครับ ประหยัดหลาย แซว ประหยัดต้นทุนครับ ประหยัดต้นทุนหลาย อาหารเสริมทางใบ กอแก้ว กรดอะมิโนโปรตีน นี่เป็นสารปรับปรุงดินครับ สีได้ ประหยัดต้นทุนหลายครับ คลิปนี้กายสิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับเกษตร ทฤษฎีใหม่